ครับสวัสดีครับวันนี้พี่หมอ DoctorCar ก็พามาในเรื่องของการประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้อีกเหมือนเดิมนะครับในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าใกล้ถึงหน้าฝนแล้วนะครับก็ฝนจะเริ่มตกกันเยอะแล้วท่านที่ใช้รถกันมานานมากไม่เคยใช้ในเรื่องของตัวปัดน้ำฝนเลยมันก็จะทำให้ตัวมอเตอร์นั้นไม่ได้มีการใช้งานมานานของมอเตอร์ก็อาจจะทำให้ฉีดไม่ขึ้นที่กระจกบังลมหน้ามาดูครับมอเตอร์ติดอยู่ที่กระป๋องฉีดน้ำล้างกระจกคืออยู่ตรงนี้ครับ นี่แหละฮะ นะครับแล้วแต่ละรุ่นนะครับแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นของรถไม่เหมือนกันนะครับแต่คันนี้จะอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ จะอยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับก็รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นกระจกบังลมใหญ่จะมีมอเตอร์อยู่2ตัวนะครับมอเตอร์2ตัวนี้ก็จะประกอบด้วย มอเตอร์และก็มีไฟฟ้าเข้าไป นะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้ใช้ ในการฉีดน้ำล้างกระจกมาหลายๆเดือนมอเตอร์พวกนี้ก็จะขึ้นสนิมติดตายเพราะว่าเขาอยู่กับความชื้นอยู่กับน้ำ นะครับตอนนี้ก็คือในเรื่องของตัวมอเตอร์นั้นไม่ทำงานนะครับกับรถคันนี้แต่ที่จริงแล้วไม่มีอะไรครับ ในการที่ท่านเอารถเข้าไปที่อู่ นะฮะหรือว่าที่ศูนย์บริการของรถแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อเขาจะจับท่านเปลี่ยนมอเตอร์เลยนะครับเปลี่ยนมอเตอร์ฉีดน้ำล้างกระจกเลย จริงๆแล้วไม่ต้องเปลี่ยนครับนะฮะถ้ามันไม่เสียจริงไม่ต้องเปลี่ยนท่านใช้ เหล็กยาวๆหรือประแจหนึ่งตัวอย่างนี้ครับ นะฮะแล้วก็ เคาะมอเตอร์ให้มอเตอร์ได้รับการสั่นสะเทือนอีกคนหนึ่งก็คอยฉีดน้ำ นะครับฉีดน้ำเปิดสวิตช์ on ฉีดน้ำล้างกระจกนะครับแต่ก่อนฉีดนั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งครับเพราะว่าจะมีทรายมีฝุ่นเยอะ นะครับตรงนี้ก็ต้องใช้น้ำราดก่อนเพื่อที่จะไม่ให้กระจกเป็นรอยแล้วก็พวกฝุ่นพวกอะไรพวกนี้จะได้ออกไปนะครับเอาละครับเนี่ยนะครับมาดูกันเคาะครับมาดูกันเคาะ นะฮะ นี่แหละครับแค่นี้ครับเบาๆนะฮะเบาๆ เบาๆนะครับ ขึ้นไหม ออกยัง นี่ได้ยินเสียงแล้วฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นี่มาฟังเสียงมอเตอร์ครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยน้ำมาแล้วครับนี่แหละครับ คือเคาะแค่นี้เอง นะครับนี่แหละครับเห็นไหมฮะขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่ตรงเดี๋ยวจะใช้เข็มหมุดนะฮะแยงอีกทีหนึ่งนะครับในการที่จะให้ฉีดน้ำตรงนี่แหละครับคือการที่ เราประหยัดเงินได้ในค่าซ่อมรถนะครับพี่หมอ doctorcar ก็จะเอาเทคนิคของช่างเนี่ยมาช่วยเหลือท่านที่เป็นเจ้าของรถนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้งานมานานครับมอเตอร์ก็เลยทำให้มอเตอร์นั้นมันขึ้นสนิมเพราะว่าเขาอยู่กับน้ำก็เลยทำให้มีการตายของตัวมอเตอร์ฉีดน้ำล้างกระจก นะฮะแค่เคาะแค่นี้ประแจแค่นี้นะครับถ้าเป็นช่างที่เขาดูแลลูกค้าเขาไม่เอาเงินหรอกครับ นะฮะเขาไม่เอาเงินหรอกครับแต่ถ้าไปเจอช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณ มันเปลี่ยนก่อนเลยได้ตังค์แล้ว500กว่าบาท800กว่าบาทถ้าเป็นรถญี่ปุ่น นะครับถ้าเป็นรถยุโรปก็ตัวหนึ่งเป็นพัน นี่แหละครับคือสิ่งที่พี่หมอ ออกมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์นะครับในเรื่องของการที่ประหยัดเงินค่าซ่อมรถได้ ท่านไปทำดูนะครับรับรองว่าไม่ต้องเสียตังค์นอกจากว่ามอเตอร์ฉีดน้ำฝนเสียจริงๆอันนั้นต้องยอมครับ